รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆพี่ๆหญิงหญิงชายชายน้ำท่วมปีนี้ข้าวปลาเสียหายจะทำยังไง กันดี
นี่ ทำท่าเหมือนจะร้องอีเซล
อืม
แต่ลงสัมผัสแบบแหล่นี่มันยังไงเนี่ย
<laughs>
อีเซลมันก็ต้องสองวรรคสิ
เออ
วรรคแรก
อืมเออ
ไอ้คำท้ายวรรคแรกก็มาสัมผัสกับไอ้คำที่สามวรรคที่สอง
อืม อืมอืมเออ
แล้วก็จะลงกรรีก็รีลาก็ลาไลก็ไล
อืม เออ เออ
ไอ้ฉันก็ต่อไม่ถูกก็สิ
แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อน
ก็ทำไมไม่ถามฉันก่อน
<laughs> เออนั่นน่ะสิต่างคนต่างมา
ก็ทำไมไม่ถามว่าจะร้องเพลงอะไรฉันก็งงอยู่นี่ไง นายอนจ๋า
ก็วันนี้มีคำถามจากทางบ้านเขาถามมาอยากจะให้สองอา อะไรวะ
งงสิงง <laughs> เอาเหอะอ่านเหอะ
<laughs> เอออยากจะให้สองอาช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้ฉันลงกรลาแล้วเธอมาลงกรไลได้ยังไงอะ
มันก็เอา กี้อะไรล็อกก่อนอะไรนะ
ลงกรลา
ล็อกก่อนลาอยากจะให้สองอาช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ต้องไม่อา
เออเออ
อยากจะให้สองลุงคุยคอยฟังเอาช่วย คอยคุยฟุ้งหน่อย
เออ
หนา
เออนะเออ
อย่างนี้ได้ นี่ตกลงรายการเพลงหรือรายการอะไรเนี่ย
ไม่เปิดรายการมันต้องคึกคืนก่อนเพื่อเป็นการเชิญชวน
คือคืนไว้ คือทำงานกลับมาเนี่ยมันเหน็ดมันเหนื่อย
อืม อืม
มันจะมาเครียดอะไรกันนักหนาร้องเพลงมั่ง
ใช่ อืม
กลับบ้านก็ร้องเพลงเนี่ยพอเมียเห็นเมียยืนอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ต้องร้องเลย
ยืนทำไมอ่ะยืนทำไม
เมีย ไม่ใช่ เมียผมสวยกว่าใครๆเจอหญิงใดก็ไม่สวยเหมือนเมียโอ้ยเมียยิ้มกลิ่มเลย
อืม เอ อ
ไม่ใช่เพราะเข้าบ้านก็ร้องเพลงเลย
เออ
เมียแก่มันก็เหมือนรถเก่าจะแข่งกับเขาก็วิ่งไม่ทัน
อืม อืม
ขับได้ก็ช้าช้าถ้าเหยียบขึ้นมามันก็กินน้ำมัน
อืม
เมียเราหญิงเก่านานวันเหมือนรถต้องจอดเพราะรถมันรวมเมียใหม่มันก็เหมือนรถใหม่จะเหยียบเท่าไรน้ำมันไม่ท่วมแต่นิดก็ติดบึงที่นั่งชั้นหนึ่งแถมเบาะหุ้มนวม
อืม
ยางในมันก็ไม่บวมนอดก็ไม่ร่วมมันน่าใช้ดีจัง
อืม
เมียแก่แล้วให้นอนเฝ้าบ้านเป้งสักกระเบือมาแน่เลยลอยมาก่อนเลย
<laughs> เออแล้วเมียก็ร้องตอบด้วยร้องไม่ได้ร้องเป็นเพลงหรอกร้องมาเป็นภาษาของเขาแหละ
เออ ว่าไงอ่ะ ว่าไง
อ่ะกับข้าวเนี่ยไม่ต้องแดกกันละ <laughs> เอ
<laughs> มึ งเนี่ยนะอย่าด่าอย่าทอกัน
อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมียเนี่ย ได้ยังไงมาเนี่ยก็ต้องเก็บรักษาเอาไว้
นี่ชอบเพลงก้านอยู่เพลง
เออฮะ
ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ตื่นเถิดคนดีอย่ามัวนิทราพี่แบกคันไทย
อืม
ไปไล่ไปนาน้องอยู่นี่ทำกับข้าวคอยท่าอะไรโอ้แต่ครูก้านไม่ค่อยสบาย
เออ อืม อืม แต่ผมชอบเพลงของแกเพลงนี้
อืม
รอยไถแป
โอ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มี
้
ความหมา
ดีมาก
ย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายดีนะว่าแกร้องภาคกลางแต่ไปร้องอีสานนะมันไปไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้ยก็ร้องได้
เออ
เห็นเพียงกลิ่นโคลนสาบกระบือ ทางอีสานเขาต้องใช้คำว่ากระบือ
<laughs> มันไม่เข้ากรอนนะดิ
<laughs> อ่ะ
อ้าว
นี่
วันนี้
ว่าไปอีเมลมาใช่ไหมวันเนี้ย
นี่ไงมันมีหลังจากที่เราทำรายการมานาน
เออ
นะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็มีอีเมลนี่นะครับมาแอบกินปลา
อีเมล
อ๋ออีเมล <laughs> ถ้าอีเมลนี่แอบกินปลาหลังบ้าน
ใช่
นะก็มีอีเมลนี่นะครับส่งมานี่ครับเอาเราก็จะอ่านเลยเพราะว่าปัญหาของท่านเนี่ย
ยาว
เยอะ
ว่าไงล่ะ
สวัสดีแค่
อืมค่ะ
ค่ะผู้หญิงนี่เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ทิศบ้วนโอ้ยเป็นอาจารย์ด้วยเป็นทิศด้วย
โอ้
นะเป็นสองตำแหน่งเลยเนี่ย
เป็นสองตำแหน่ง
ลืมบอกไปอีกตำแหน่งหนึ่งแกเพิ่งเป็นเบาหวาน
เออและความดัน
ก็บอกสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทิศบ้วน
ครับ
เข้าเรื่องเลยนะคะโอ้ยอย่าว่าจะเข้าเรื่องเลยชวนแกเข้าอะไรแกก็เข้า
จ้ะ นอกเรื่องมานานแล้วพวกเราสองคน
<laughs> เขาบอกเข้าเรื่องเลยนะคะอาจารย์คะ
<laughs> จ้ะ
พอดีดิฉันเนี่ยปลูกพริก
อืม
แต่ตอนนี้กำลังเป็นโรคใบหงิกค่ะ
โอ้แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่ เขาบอกว่าใช้น้ำหมักที่เขียนบอกตามเว็บไซต์แล้วแต่ก็ไม่ได้ผลนะคะ
อ้าว
ไม่อยากใช้สารเคมีค่ะเพราะสุขภาพตัวเองก็ไม่ดีอยู่แล้ว
อืม อ้าว
จึงอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ ว่าพอจะมีทางแก้ไขหรือเปล่าคะ
โอ้
เขาบอกว่านอกจากจะถอนมันทิ้ง เหรอ
จะทำอะไรได้บ้างใช่ไหม
เขาบอกอาจารย์พอจะแนะนำได้หรือเปล่าครับว่าจะใช้อะไรรักษา ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะมันคนละเรื่องเดียวกันเลย
นี่ไงปัญหาของเขาเนี่ยโรคพริกเป็นโรคใบหงิกเขาบอกถ้าอาจารย์ตอบดิฉันจะไปยอมทานข้าวกับอาจารย์2
ทำไม
วันเต็มๆ
โอ้โห
โดยที่ให้อาจารย์ ออกตังค์
เป็นผู้จ่าย อันนี้รู้สึกจะเขียนเองแล้ว
วาย <laughs> เอาเดี๋ยวตอบปัญหาเดี๋ยวก่อนจะตอบปัญหาเดี๋ยวพักก่อนแล้วกัน
โอ้ได้
เราจะได้ไปหาข้อมูลที่ชัดเจน อ่ะพักแป๊บหนึ่ง
จ้า
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
เอานะครับหลังจากที่เราไปค้นข้อมูลกันมา
คืออย่างนี้นะหย่อน
ครับ
เขาบอกเขาปลูกพริกและมีอาการใบหงิก
อืม อืม
แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพ
อืม
เอาไปฉีด
น้ำหมักเนี่ยเขาก็ดูจากรายการ
ไม่ใช่ดูจากอะไรเขาบอกเปิดเว็บไซต์
ไปเอาของใครก็ไม่รู้อะ
จากคอมพิวเตอร์นะดูแล้วก็เอามาฉีดฉีดแล้วก็ไม่หาย
อืม ไม่ได้ผล
แล้วแถมดักคอด้วยนะ
อืม
บอกอย่าแนะนำให้ถอนทิ้งนะ <laughs> กลัวที่บอกต้องถอนทิ้ง
เออ
ไม่ต้องไปถอนหรอก เอางี้ก่อน
มันไม่ได้ มันไม่ถอนออกมันจะได้ผลแล้วอาจารย์ก็นึกว่าใบหงิกพอใบหงิกเสร็จปั๊บไอ้คนปลูกก็จะนี่ไงหงิกตามไปด้วย
ได้ ไม่ต้องถอนนะหย่อนนี่จะบอกให้
<laughs> เอาแล้วจะทำไงอาจารย์มี
ลำดับแรก ที่บอกว่าไปคนละเรื่องเดียวกันเลย
นี่มีโรคใบหงิกนี่ไง
ต้องเข้าใจอย่างนี้
ครับ
โรคใบหงิกที่จริงไม่ควรเรียกว่าโรคเรียกอาการ
อาการใบหงิก
ใบหงิกเกิดจากอะไร
เพี้ยสิ
ใบหงิกเกิดจากเพลี้ยไฟ
ชัดเลยนะหย่อนตอบถูกเลย
เพลี้ยไฟที่ดูดแล้วก็ใบเล็กงอโค้งเนี่ยจะพูดกันหลายครั้งนะ
อืม อ่าฮะ
เนี่ยนี่คือเพลี้ยไฟ
ครับ
แล้วน้ำหมักคืออะไร
น้ำหมักชีวภาพหรือเปล่า
น้ำหมักไม่ใช่สารกำจัดแมลง
ไอ้น้ำหมักมันคือ
น้ำหมักก็คือสิ่งที่เราหมักมาเอาอะไรแต่แล้วแต่จะเป็นสัตว์เป็นพืช
มันก็คือ อืม
มาหมักแล้วเราได้อะไร
อืม
เราได้ปุ๋ยนิดนึง
ปุ๋ยเป็นจุลินทรีย์
ไม่ใช่ปุ๋ยจุลินทรีย์
หน่อยเดียว
เราใช้จุลินทรีย์ไปหมักแต่เราได้ธาตุอาหาร
เออ
NPK นิดหนึ่งน้อยมาก
เออ ครับ
และที่เราได้คืออะไรที่เอาไปใช้ประโยชน์
อืม
เราจะได้ฮอร์โมนพวกออกซิน
อืม
จิบเบอเรลลิน
อืม
ไซโตไคนิน
อืม
ทีนี้นะหย่อน
แต่มันก็นิดนึงอย่างที่บอก
แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้สำหรับพวกฮอร์โมน
ครับ
ทีนี้
แต่เขาบอกเอาไปใช้แล้วมันไม่ได้ผลไง
คุณเป็น ก็คุณเป็นแมลง
เป็นเพี้ย
แล้วคุณเอามาฮอร์โมนมาฉีด
เออ
แล้วมันจะได้ผลยังไง
เออเอา
เป็นเพลี้ยก็ต้องการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟเพราะฉะนั้นใบหงิกถ้าจะปราบ
ครับ
ถ้าจะป้องกันก่อน
อืม
นะหย่อนปลูกพริกใบเป็นปกติทุกอย่างยังไม่หงิก
อือฮึ
ลดน้ำให้เปียกๆใบไว้
ครับ
เพลี้ยไฟจะไม่ค่อยชอบ
อือฮึ
นะ
ครับ
นี่ข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าดูแล้วไอ้แปลงอื่นมันชักเริ่มมีหงิก เราก็ฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟไว้ก่อน
อืม
เอาแอสเซนต์มาฉีดเลย
อืม
ป้องกันไว้
ครับ
นะ
ครับ
ก็จะทำให้พอเพลี้ยไฟมาดูดปั๊บมันก็ตาย
อืม
ใบก็ไม่หงิก
ครับ
พริกก็โตต่อไปได้แต่ถ้าหงิกแล้ว
ครับ หงิกแล้ว
ทำไง
อืม
หงิกแล้วก็ง่าย
ครับ
ถ้านายอนไม่อยากถอนทิ้ง
อืม
นายอนก็ตัดยอดที่หงิก
ตัดใบหงิกออก
ตัดใบที่หงิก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 
อืม
เพราะมีตัวอยู่
ให้มัน
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก
อ๋อโยนทิ้งเลยตามโคนไม่ได้
ไม่ได้เอาก็เพลี้ยก็ย้ายที่แค่นั้นเอง
ครับ
ก็ใส่ถุงพลาสติก
<laughs> ครับ
แล้วก็ผูกปากเลย
เออ
ให้เพลี้ยตายในถุง
ครับ
เขาเรียกว่าหมกกระสอบ <laughs> เสร็จแล้วไงรู้ไหม
<laughs> ครับ
ทีนี้ยังไม่หมดนะถ้าเป็นอย่างนี้ไข่มันอาจจะยังอยู่อะไรยังอยู่
อือฮึ ครับ
เอาตัดหมดแล้วมันจะเหลืออะไร
อืม
เราก็ต้องใส่ปุ๋ย สูตรเสมอร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ
เพื่อ
ให้แตกใบใหม่
เออ
แต่พอเริ่มแตกใบใหม่
ครับ
เราก็ฉีดสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ
อืม
สักอีกครั้ง
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องเริ่มต้นปลูกใหม่
อ่า
แต่ถ้าทั้งสวนนะหย่อนเยอะแยะไปหมด
ครับ
หงิกหมดแล้ว
หงิกทั้งสวน
หงิกทั้งสวน
ครับ
ไอ้อย่างนั้นก็ดียาตราผาน
อืมหมายความว่าไถทิ้ง
ไถทิ้ง <laughs> กลบไปเลย
<laughs> เออ
ยาตราผาน
เออแต่ถ้ามันไม่มากมายมักนะก็เอาอย่างที่อาจารย์บอกตัดใบไอ้ที่มันหงิกๆออก
ทีนี้คำว่าน้ำหมักเนี่ย
ตัดยอดที่มันหงิกๆออก ครับ
เดี๋ยวนี้คนไปสับสนและไปปนเปกัน
ครับ อืม
ถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพอย่างที่ว่า
ครับ ครับ
เอากล้วยมาหมักเอาหน่อกล้วยมาหมักเอาปลามาหมักหอยเชอรี่มาหมัก
อืม อืม
โดยใช้จุลินทรีย์เนี่ยนะ
ครับ
พวกนี้ได้ฮอร์โมน
อืม
แต่ถ้าจะพอป้องกันได้
อ่า
ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าน้ำหมักสมุนไพร
อืม
โลตินหางไหลใบยาสูบสาบเสือ
อืม
นะ
เพื่อ
เพื่อที่จะให้พืชเหล่านั้น
อืม
ปล่อยสารเคมีออกมา
ครับ
มันอย่าพูดว่าไม่ใช่สารเคมีนะ
<laughs>
มันปล่อยสารเคมีออกมา
ให้พืชมันปล่อยสารเคมีออก
โดยการหมักแล้วให้มันปล่อยออกมา
เออ ครับ
แล้วเราก็ตักเอาสารเคมีเนี่ย
อืม
ไปฉีดพ่นป้องกันแต่ผมเรียกว่าเคมีมั่ว
ครับ มันหมายความว่า
คือเราไม่รู้เลยว่ามันมีสารเคมีชนิดไหนเท่าไหร่ยังไงแต่ถ้าอย่างที่แนะนำไปหรือเราใช้สารเคมีที่คนกลัวกันมากเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
อันนั้นเรารู้เลยว่าเขาทดสอบมาสารเคมีชนิดนี้
ปริมาณ เราจะรู้ปริมาณ
ใช้เท่าไหร่
เออ
มันมีกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
เราใช้เท่าไหร่
ครับ
และที่สำคัญแต่ละตัวเนี่ย
อืม
เขาต้องทดสอบมาแล้วว่า มันใช้กับเพลี้ยไฟ
อืม
ใช้กี่ซีซี
อืม
ใช้กับเพลี้ยอ่อน
อืม
ใช้กี่ซีซีมันไม่เท่ากันนะ
ครับ อ่านะครับอ้าว
เพราะฉะนั้นอย่าไป แต่ถ้าปลูกพริกไม่กี่ต้นก็นะ
เขาคือถ้าปลูกไว้มากปลูกไว้กินเนี่ยสักแปลงสองแปลงว่างั้น
อะไร ก็เด็ดๆถึงๆไป
เออแต่ว่าถ้ามีเป็นไร่เป็นโอ้โหปลูกแบบ กะว่าขายเป็นกระสอบกระสอบแล้วก็เก็บไปแห้งๆอะนะ
อย่างนั้นไม่ได้ เขาเรียกว่าปลูกแบบทำมาค้าขาย
อืม
มัวรอให้โลกเกิดแล้วมาแก้เนี่ย
ครับ
ยิ่งเปลืองต้นทุนมากกว่านะหย่อน
ครับ
พวกนี้เขาจะรู้เลย
อืม
นี่แต่ว่าคนกลุ่มนี้เราไม่ค่อยห่วงเขา
ครับ
เพราะว่ากว่าเขาจะปลูกได้อะ
เพราะ อืม
เขาฟังเขาอ่านเขาศึกษามาเยอะแล้ว
อืม อืมเกษตรมือใหม่จะเจอ
เกษตรมือสมัครเล่นเนี่ยจะเจอเยอะ
นะฮะนะครับอ่ะนะมีถามบอกว่าอะไรนะอาจารย์พอจะแนะนำได้เลยไหมก็แนะนำให้ไปแล้วนะครับแต่ว่า
ทีนี้แถ
แถมให้นิดนึง
มคืออย่างนี้
ครับ
เจตนานะหย่อนนะที่เราต้องการให้คนนะ
ครับ
เอาเศษอะไรอาหารต่างๆมาหมักเนี่ย
หมัก
เราไม่อยากให้ท่านทิ้งสิ่งเหล่านี้มาเป็นภาระเทศบาล
อืมบางคน คือตัดทางเสร็จปั๊บก็นู่นเลย
เละเทะไปหมดอันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปหมักพอใช้ได้บ้างแต่ไม่ใช่สิ่งวิเศษ
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ไปพูดกันจะเป็นของวิเศษโดยเฉพาะชาวบ้าน
ครับ น้ำหมักน้ำหมัก
โอ้ยพอหมักเป็นเขาหน่อยโอ้โหฉันนี่แหละอาจารย์ใหญ่โอ้โหนักวิชาการเขาขำตายเลย
ใช่ <laughs> บางคนโอ้ยออกมาหมักแล้วเอาไปขายเขานี่ มาแม่เจ้า
ทำเองมัน
เออ
ทำเองก็ดีมันก็ลดต้นทุนได้เพราะเราก็ไม่อยากให้ไปสิ้นเปลืองการใช้สารเคมี
ครับ ครับ อืม
แต่อย่ากลัวสารเคมีเพราะเราต้องอยู่กับสารเคมี
ครับ เนี่ยเขาบอกว่า
ใช้ให้ปลอดภัย
ไม่อยากใช้สารเคมีเพราะว่าสุขภาพตัวเองไม่ดี
แสดงว่าใช้ไม่เป็น
เออ
สุขภาพไม่ดีแปลว่ากินไม่ดีอยู่ไม่ดีดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดี
อืมมันไม่ได้เกี่ยวกับสารเคมี
เพราะว่าเราไม่ได้ไปฉีดให้มันไม่ได้เอาสารเคมีมาใส่ปากไม่ได้เอาสารเคมีมาโดนผิว
อืม
ไม่ได้เอาสารเคมีหายใจเข้าไปมันก็ไม่เป็นอะไร
เออก็เวลาจะฉีดเวลาฉีดก็ป้องกันหน่อย
นี่ ถ้าไม่มีสารเคมีสุขภาพจะยิ่งไม่ดี
เออเพราะอะไร
เป็นหวัดแล้วไม่กินยา
เออ
แล้วคุณจะหายได้ไง
เออใช่สาร
แล้วยาที่คุณกินน่ะคืออะไร
เคมี
เอาก็สารเคมีไง อะโธ
<laughs> คนเรามันต้องมีอยู่แล้วในร่างกายเราก็มีสารเคมีอยู่แล้วเออ
่ นี่ดินน้ำลมไฟก็มีสารเคมีหมด
เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะครับอย่ากลัว
อย่ากลัวนะครับ
อ่ะนะครับ
แต่ที่เราต้องกลัว
เพราะว่า
ถ้าอยู่ต่อ
หมดเวลา
เวลาไม่พอวันนี้ลาท่านไปเลยนะครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ